การมารับบริการโรงพยาบาลผาขาวในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 1. สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา 2. ล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่จัดเตรียมไว้ตามจุดต่างๆ 3. ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้ารักษาในโรงพยาบาล 4. ผู้รับบริการทุกท่านต้องได้รับการตรวจคัดกรองความเสี่ยงโควิด-19 จากจุดคัดกรอง 5. ใช้ปลอกแขนวัดความดันโลหิตทุกครั้ง โดยใช้ 1 ผืนต่อ 1 คน 6. ขณะรอตรวจให้นั่งเว้นระยะห่างระหว่างกัน 7. อนุญาตให้เข้าอาคารได้เฉพาะผู้ป่วย ญาติขอความกรุณารอด้านนอก กรณีผู้ป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ให้มีผู้ติดตาม 1 คน 8. ขณะรอตรวจ ขอความกรุณาผู้รับบริการ งดการพูดคุยกัน หรือพูดคุยเท่าที่จำเป็น และขอให้ท่านนั่งอยู่กับที่ ไม่เดินไปมาหากไม่จำเป็น เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ 9. ห้ามปกปิดข้อมูล โปรดให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตามความเป็นจริง หากพบว่าท่านปกปิดข้อมูลหรือให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ ไม่ว่าด้วยกรณีใดๆก็ตาม ถือว่ามีความผิดตามมาตรา 55 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 10. ท่านที่มีโทรศัพท์มือถือ ขอความร่วมมือเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ ทุกครั้งเมื่อมารับบริการ ขออภัยในความไม่สะดวก ขอบคุณทุกความร่วมมือในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด-19 ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลผาขาว